สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลของ Coca-Cola กันนะครับ หรือ KO ในตลาดหุ้นนะครับ จากเอกสารวิเคราะห์ที่เรามีอยู่เนี่ย เราจะมาดูกันว่าเอ่อยักษ์ใหญ่เครื่องดื่มระดับโลกรายนี้ เขาอยู่ตรงไหนกันแน่ตอนนี้ แล้วอะไรเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจเขา แล้วก็มีความท้าทายอะไรบ้างที่รออยู่ โห เปิดมานี่ข้อมูลก็น่าทึ่งเลยนะครับ คือ Coca-Cola เนี่ยครองส่วนแบ่งตลาดเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ไปเกือบครึ่งโลกเลยนะ สี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ เกือบครึ่งเลย
รายได้ปีล่าสุดนี้ก็เอ่อ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง พันล้านเหรียญ และยังมีแบรนด์ในมืออีก แบบว่ากว่า ห้าร้อย แบรนด์
เยอะมากจริง
มันใหญ่มากจริง ๆ นะครับ แต่ก็น่าคิดนะครับว่าจะรักษาสถานะนี้ต่อไปได้ยังไง คือท่ามกลางกระแสที่คนหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น แล้วการแข่งขันก็โหดูเดือดมาก ธุรกิจหลักๆ เขาก็แน่นอนครับยังเป็นเครื่องดื่มอัดลมอยู่ ที่เอ่อคิดเป็นสัดส่วนเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ของปริมาณขายปี สองพันยี่สิบสี่ แต่เขาก็พยายามขยายไปกลุ่มอื่นเยอะขึ้นเหมือนกันนะครับ ทั้งเอ่อน้ำเปล่า น้ำผลไม้ ชากาแฟ หรือว่าเครื่องดื่มชูกำลัง
ๆ อืม ใช่ค่ะ
แถมยังมีกลุ่มแคลอรี่ต่ำหรือไม่มีแคลอรี่เลย อันนี้ก็สำคัญ คือตอนนี้ก็คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ของปริมาณขายแล้วนะครับ ตอนปี สองพันยี่สิบสาม
คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ในโมเดลธุรกิจของ Coca-Cola เนี่ย คือเขาไม่ได้ผลิตแล้วก็ขายเองทั้งหมดนะคะ แต่จะเน้นขายเป็นหัวเชื่อเข้มข้นนะคะ ให้กับ partner ที่เป็นผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายอิสระ ที่เราเรียกว่า bottling partners นะคะ ทั่วโลกเลย ซึ่งโมเดลแบบนี้มันทำให้โครงสร้างธุรกิจเขาเอ่อไม่เทอะทะละค่ะ ไม่ต้องลงทุนสินทรัพย์หนัก ๆ เองเยอะ
อ๋อ ครับครับ
ก็เลยมีความคล่องตัวแล้วก็สามารถทำกำไรได้ดีด้วย ควบคู่ไปกับการตลาดที่แบบว่าสร้างสรรค์มาก ๆ อย่างแคมเปญ Coca-Cola Creation ที่เราเห็นออกรสชาติใหม่ ๆ มา สร้างความฮือฮาตลอดเลย
อืมอืมใช่ครับ เห็นอยู่บ่อยๆ เลย แล้วถ้าพูดถึงคู่แข่งล่ะครับ ตัวเป้งๆ เลยก็คงหนีไม่พ้นเ e ปซิโก้กับเนสเล่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักๆ ก็สองเจ้านี้
แต่ผมทึ่งนิดนึงตรงที่ว่าถึงแม้รายได้รวมเ e ปซี่คูเนี่ยจะเยอะกว่า Coca-Cola นะครับ คือ เก้าสิบสอง billion เทียบกับ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง billion เกือบเท่าตัวเลยนะ
ค่ะ รายได้รวมเป๊ปซี่เยอะกว่า
แต่พอดูมูลค่าแบรนด์ทำไม Coca-Cola กลับสูงกว่ามหาศาลเลย คือ เก้าสิบแปดจุดเจ็ด B เทียบกับ สิบเจ็ดจุดเจ็ด B ของ Pepsi เอง มันเป็นเพราะอะไรครับเนี่ย
อ๋อค่ะ อันนั้นเป็นเพราะสิ่งที่เรียกว่า ความได้เปรียบทางการแข่งขันนะคะ หรือ economic moat ที่เอ่อแข็งแกร่งมาก ๆ มันหมายถึงความสามารถในการป้องกันคู่แข่ง แล้วก็รักษาผลกำไรไว้ได้ในระยะยาวนะคะ ของ Coca-Cola เนี่ยหลัก ๆ มาจาก สาม ส่วนเลยค่ะ คือ หนึ่ง สินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ อันนี้ชัดเจนเลยคือพลังของแบรนด์ที่คนทั่วโลกรู้จักแล้วก็ผูกพันมาก
ครับ แบรนด์เขาแข็งจริง
ๆ สอง ก็คือความได้เปรียบด้านต้นทุน อันเนี้ยมาจากขนาดธุรกิจที่ใหญ่ระดับโลกเลย ทำให้เขาสั่งซื้อวัตถุดิบ หรือทำการตลาดได้ในต้นทุนที่ต่ำกว่า และ สาม คือเครือข่ายการจัดจำหน่ายค่ะ อันนี้แข็งแกร่งมาก ครอบคลุมสุดๆ ซึ่งมันยากมากๆเลยนะคะ ที่ใครจะสร้างขึ้นมาแข่งได้ในสเกลเดียวกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วความได้เปรียบพวกนี้เนี่ยมันสะท้อนออกมาในผลประกอบการจริงๆยังไงบ้างครับ อย่างปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา เห็นว่ารายได้รวมโต สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจคือการเติบโตแบบออร์แกนิก คือหมายถึงการเติบโตจากธุรกิจเดิมจริง ๆ ไม่รวมพวกผลกระทบค่าเงิน หรือการซื้อกิจการใหม่เข้ามา อันนี้โตถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แตะ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง พันล้าน
โตเยอะมากค่ะ ถ้าดูออร์แกนิก
ใช่ครับ แต่พอไปดูไส้ในเอ่อกลายเป็นว่าส่วนใหญ่มาจากการขึ้นราคาหรือ price mix นะครับ ตั้ง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย ส่วนปริมาณขายจริง ๆ โตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะครับ
ใช่ค่ะ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง อันนี้แสดงให้เห็นพลังของแบรนด์เขาเลยนะคะ ที่ทำให้เขาสามารถขึ้นราคา เพื่อมาชดเชยต้นทุนที่สูงขึ้น แล้วก็ยังขับเคลื่อนการเติบโตได้ดีมากๆ ดูได้จากอัตรากำไรขั้นต้นนะคะ ที่ยังค่อนข้างคงที่แม้ต้นทุนจะสูงขึ้น แล้วก็อัตรากำไรจากการดำเนินงานก็ยังดีขึ้นด้วยซ้ำ
อืม ครับ
แต่ว่ามีจุดที่ต้องจับตาเหมือนกันค่ะ คือเรื่องอัตราส่วนหนี้สินต่อทุน หรือ ดี อี ratio นะคะ ที่สูงถึง สองจุดแปดหนึ่ง เท่า
โห เกือบ สาม เท่า
ใช่ค่ะ คือแปลว่ามีหนี้สินสูงกว่าส่วนทุนเกือบ สาม เท่าตัวเลย แม้ว่าจะถูกชดเชยด้วยกระแสเงินสดอิสระที่แบบว่าแข็งแกร่งมากๆนะคะ คือ สิบจุดแปด พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ยังไม่รวมรายการภาษีพิเศษนะ แล้วก็มีประวัติการจ่ายปันผลที่ต่อเนื่องยาวนาน ห้าสิบสาม ปี อันนี้น่าประทับใจมาก
ครับ ห้าสิบสาม ปีนี่นานมาก
แต่ถึงอย่างนั้นเรื่องหนี้สินสูงมันก็ยังเป็นความเสี่ยงที่ว่ามองข้ามไม่ได้อยู่ดีค่ะ
แสดงว่าถึงจะดูแข็งแกร่งมาก ๆ แต่ก็มีความเปราะบางซ่อนอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วเอ่อทิศทางกลยุทธ์ข้างหน้าของเขา เขามองไปทางไหนต่อครับ
ค่ะ เขามีวิสัยทัศน์ชัดเจนเลยค่ะ คือการเป็นบริษัทเครื่องดื่มครบวงจรหรือ Total Beverage Company คือไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่บริษัทน้ำอัดลมอีกต่อไปแล้ว
อ๋อครับ
กลยุทธ์หลักๆ ก็คือต้องเร่งโตในกลุ่มเครื่องดื่มไม่อัดลมให้มากขึ้น แล้วก็บุกตลาดเกิดใหม่ที่ยังมีโอกาสเติบโตได้สูง แล้วก็ใช้ช่องทางดิจิทัลให้มากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งกลยุทธ์นี้จริงๆ มันก็เชื่อมโยงกับแรงกดดันด้าน อี เอส จี ด้วยนะคะ หรือประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อม สังคม แล้วก็ธรรมาภิบาล
ครับ อี เอส จี นี่สำคัญมากตอนนี้
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องบรรจุภัณฑ์ที่ยั่งยืน อันนี้น่าสังเกตว่าล่าสุดเนี่ยเขามีการปรับลดเป้าหมายการใช้พลาสติกรีไซเคิลลงไปนะคะ รวมถึงเรื่องการจัดการทรัพยากรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็การปรับพอร์ตสินค้าให้มีตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น อันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ของเขาเลย
ฟังดูมีหลายเรื่องที่ต้องทำเลยนะครับ แล้วถ้ามองในมุมความเสี่ยงนะครับ อะไรคือสิ่งที่น่ากังวลที่สุดสำหรับ Coca-Cola ตอนนี้ครับ
ความเสี่ยงหลักๆ เลยนะคะ ก็คือยอดขายเครื่องดื่มอัดลม ที่เป็นฐานสำคัญของเขาเนี่ยอาจจะค่อยๆ ลดลงตามเทรนด์สุขภาพที่เราคุยกัน
ครับ อันนี้เป็นเมกะเทรนด์เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็บวกกับการแข่งขัน ทั้งจากแบรนด์ของห้างค้าปลีกเองหรือ private label นะคะ แล้วก็แบรนด์เล็กๆ หน้าใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นเยอะมากในตลาดเครื่องดื่มตอนนี้
นอกจากนี้ก็มีความเสี่ยงทางการเงินจากหนี้ที่สูงอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ
ใช่ค่ะ ตัวเลข สองจุดแปดหนึ่ง เท่า ค่ะ แล้วก็ความผันผวนของค่าเงิน อันนี้ก็เลี่ยงไม่ได้เพราะเขาทำธุรกิจทั่วโลกเลย แล้วก็ยังมีความเสี่ยงด้านปฏิบัติการอื่น ๆ อีก เช่น ปัญหาเรื่อง supply chain หรือผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อันนี้ก็ต้องจับตาดูค่ะ
อืม ฟังดูแล้ว Coca-Cola ก็อยู่ในจุดที่เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ คือด้านหนึ่งก็มีความแข็งแกร่งมากๆเลย จากแบรนด์จากขนาดธุรกิจ
ค่ะ แข็งแกร่งมาก
แต่อีกด้านก็กำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายแบบว่ารอบด้านเลยทั้งเรื่องสุขภาพ การแข่งขัน แล้วก็โครงสร้างทางการเงินด้วย
ใช่เลยค่ะ นี่จึงเป็นคำถามสำคัญที่น่าขบคิดต่อมาก ๆ เลยนะคะว่า ในขณะที่ธุรกิจเดิมกำลังถูกท้าทายอย่างหนักแบบนี้เนี่ย Coca-Cola จะสามารถเอ่อพลิกโฉมตัวเอง ไปสู่การเติบโตที่ยั่งยืน แจกนวัตกรรม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ เพื่อสุขภาพได้สำเร็จจริง ๆ หรือเปล่า
อืม ครับ
สูงไปแล้วเนี่ย จะกลายเป็นข้อจำกัดสำคัญของเขาเอง ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแบบนี้ อันนี้น่าคิดต่อมากๆค่ะ